จำครั้งแรกที่เรารับออเดอร์ได้ไหมตั้งแต่ขับมาเนี่ยเราเคยประสบอุบัติเหตุอะไรบ้างไหมเราคิดว่าสังคมมองเรายังไงบ้าง
คือตอนนั้นมารู้ทีหลังใช่ก็คนรับกรรมก็ไรเดอร์ ครับผมเกมธนการไทยการนะครับเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยราชมงคลอีสานนะครับ ก็ทำอาชีพเสริมเป็นพนักงานขับฟู้ดเดลิเวอรี่นะครับผม ทำมาได้ประมาณสามปีแล้วครับ ก่อนหน้านี้เคยตั้งแต่จบม หก ก็ไปทำงานที่ภาคใต้เป็นบาร์เทนเดอร์อยู่ที่นั่นจนเศรษฐกิจตกต่ำก็เลยกลับมา ช่วยพ่อค้าขายอยู่ที่บ้านร้านปลาเผาร้านเล็กๆในตลาดครับผม ก็คือตอนนั้นเศรษฐกิจก็ตกต่ำนะฮะร้านปลาเผาที่ร้านก็ เริ่มจะมีปัญหาหนี้สินเยอะ ก็เลยนี้เราเหมือนฟู้ดแพนด้าตอนนั้นเป็นบริษัทฟู้ดแพนด้าเข้ามาติดต่อหาดิวร้านนี้เราก็เลยเห็นเฮ้ยมันมีคนขับสมัครรับสมัครคนขับด้วยแล้วเลยไปสมัครขับกับเขาก็ช่วงแรกๆก็รายได้ดีนะครับจนหลังๆมาแบบรายได้มันไม่ค่อยดีค่ารอบมันน้อยลงเรื่อยๆเราก็เลยย้ายไปขับกับแกร็บแทน ครับผม รายได้ต่อวันนี้อยู่ประมาณห้าร้อยถึงแปดร้อยนะครับผมห้ากิโลสตาร์ทที่สามสิบบาทพอหลังมากกว่าห้ากิโลก็บวกไปกิโลละห้าบาทแค่บาท ตกเฉลี่ยผมทำงานอยู่อ่า ผมจะทำงานช่วงประมาณแปดชั่วโมงตั้งแต่ห้าโมงเย็นไปจนถึงตีสาม ในช่วงกลางคืนเพราะกลางวันจะมีไปเรียนบ้างหรือไม่ก็ให้เป็นเวลานอนเวลาทำชีวิตส่วนตัวครับผม ก็มีออเดอร์หนึ่งที่ลูกค้าสั่งข้าวยี่สิบห้ากล่องนะฮะก็คือราคามันออเดอร์ หนึ่งพันสองร้อย กว่าบาทเลย เราก็กลัวเนาะเพราะว่ามันก็มีข่าวบ่อยๆว่าเฮ้ยลูกค้าสั่งแกล้งลูกค้าสั่ง สั่งเราไม่รับอาหารลูกค้าสั่งเราหายก่อนที่เราจะไปร้านเลยโทรหาลูกค้าว่ายืนยันออเดอร์นั้นไหมลูกค้าก็โอเคยืนยันแล้วก็โอเคติดต่อลูกค้าได้ลูกค้าบอกว่าส่งที่วัดส่งงานศพอ่าแล้วก็ยืนยันเรียบร้อยจนเราไปถึงร้านข้าวยี่สิบห้ากล่องคือเต็มคันรถเราก็ขี่ไปวัดไปถึงปุ๊บ มองหางานศพวัดเงียบกิ๊บไม่มีงานศพสักงานถามหลวงพี่ถามหลวงพี่บอกไม่มีงานศพนะโยมแล้วก็อ้าวก็เลยโทรหาลูกค้าติดต่อลูกค้าคราวนี้ติดต่อไม่ได้โทรไปสิบสายยี่สิบสายก็ไม่ได้ส่วนลูกค้าชิ่งลูกค้าสั่งแกล้ง เราก็ ทำเรื่องเคลมเงินกับทางแก๊ปไปก็ช่วงนั้นมันยังเรื่องมันก็เป็นปีกว่าระบบมันก็ยังแบบอาจจะยังไม่นั่นเท่าไหร่ก็คือเคลมเงินไปก็รอเงินเป็นอาทิตย์เลยก็กว่าจะได้เงินคืนก็ช่วงนั้นก็ลำบากอยู่เพราะมันยังต้องใช้หมุนเวียน เคยประสบอยู่ครั้งหนึ่งครับก็คือเราขับไปชนท้ายเขาแต่ตอนนั้นเรายังคนขับใหม่เราไม่ยังไม่ค่อยรู้เรื่องไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันมีประกัน ประกันให้เขาประกันให้คนขับเราก็ไปชนเขาเราก็ไม่รู้ไม่กล้าติดต่อคอลเซ็นเตอร์เราก็เลยได้ติดต่อลูกค้าบอกลูกค้ารบกวนสั่งใหม่นะครับพอดีผมประสบอุบัติเหตุเดี๋ยวออเดอร์นี่ผมตัดจบเองก็คือเราเก็บออเดอร์นั้นเองนะคือเพราะว่ามันเป็นน้ำอ่ะมันก็ รถชนมามันก็เละแล้วเราก็เลยให้ลูกค้าสั่งใหม่แล้วก็ตัดจบออเดอร์นั้นเองเสียเงินเองเจ็บเองจัดตัดจบเองเลย ก็มีมีนะครับมีเช่นแบบช่วงโควิดรอบแรกคือออเดอร์มัน มันน้อยมากก็คือคนเขาตกงานกันเยอะบริษัทปิดตัวเยอะห้างร้านปิดตัวเยอะเขาเลยหันมาขับกันเยอะ กลายเป็นว่าคนขับมากกว่าคนสั่ง จากที่เคยวิ่งได้วันละห้าร้อยพันหนึ่ง ต่ำมาเหลือวันละร้อยก็อยู่ยากครับอยู่ยากมาก สังคมมองเรายังไงอันนั้นผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่ามันอยู่ที่คนขับด้วยว่าเขาปฏิบัติกับลูกค้าเขามองไงมันจะแบ่งเป็นสองฝ่ายแหละครับบางครั้งเราก็ทำในสิ่งที่เรียกว่าถูกใจลูกค้าคือเราบริการเขาดีช่วยเหลือเขาได้กับประเภทประเภทหนึ่งคือเราบริการแย่ไปโวยวายลูกค้าเนี่ยทำให้ลูกค้าคิดลบส่วนเรื่องการแบบแบ่งสูงแบ่งต่ำมันมีน้อยอยู่แล้ว คืออยากคือจะบอกว่าบางทีลูกค้าน่ะ สั่งแกล้งแล้วก็ยังสั่งแกล้งได้ตลอดก็ยังเป็นชื่อเดิมสั่งแกล้งเดิมบางทีเขาแค่เปลี่ยนอีเมลหรืออะไรก็อยากจะให้ตรวจสอบให้ลึกกว่านั้นแบบ เฮ้ย อ่ายิ่งตรวจสอบ ไอ พี เครื่องได้ก็ยิ่งดีเลยเพราะว่ายิ่งเป็นเบอร์โทรยิ่ง บล็อกอ่าแบนเบอร์โทรลูกค้าได้ยิ่งดีครับเพราะว่าคนสั่งประเภทแกล้งอ่ะเยอะเยอะมาก เข้ามาควบคุมก็คงอยากให้ดูในเรื่องของ การจัดระบบค่ารอบ ให้ไรเดอร์ให้เป็นธรรมที่สุด ดูแลเรื่องของสวัสดิการพื้นฐานอย่าง ประกันอุบัติเหตุประกันโควิดอะไรอย่างนี้แล้วก็ ความปลอดภัยของไรเดอร์คืออยากให้ ดูแลให้มากขึ้นเพราะว่าเยอะๆที่ว่าไรเดอร์ขับกลางคืนแล้วเกิดในเรื่องของปล้นชิงทรัพย์อะไรประมาณนี้ครับ ส่วนมากก็จะมีประเภทแบบอ่ารีบส่งออเดอร์บ้างหรือไม่ก็ออเดอร์มานานแล้วลูกค้าเร่ง หรือไม่ก็เป็นประเภทแบบน้ำเนี่ยเขาก็ไม่อยากให้มันละลายไม่อยากให้ถึงมือลูกค้าช้า เขาก็ต้องทำเวลา ครับผม ควรสั่งครับเพราะว่าคนขับที่คุณได้เนี่ยไม่ใช่ว่าเขาโดนบังคับให้เปิดระบบนะ คนขับอ่ะเขาเต็มใจที่จะเปิดเองเพราะว่าระบบของ Grab เนี่ย คนขับจะสามารถเปิดระบบหรือปิดระบบได้ตลอดเวลาซึ่งคนขับที่คุณได้เนี่ย ผมบอกเลยว่าเขาเต็มใจที่จะวิ่งให้คุณเพราะว่าช่วงฝนตกเนี่ย มันเป็นช่วงเวลาที่ ออเดอร์ดี ออเดอร์รัวเพียงแต่ว่ามันแค่เสี่ยงในเรื่องของ อ่าความปลอดภัยที่มันจะน้อยลงมากกว่าปกติ ซึ่งถ้าคนขับเขามั่นใจว่าเขาสามารถว่าจะไม่เกิดตรงเนี้ย เขาก็พร้อมที่จะเปิดระบบ อยากจะบอกว่าบางออเดอร์เนี่ยร้านเขาต้องใช้เวลาทำ ซึ่งบางทีลูกค้าสั่งมาเนี่ยออเดอร์มันจะมีลำดับของมันคืออ่ะยากมาทำใช้เวลาทำนานใช้เวลาทำน้อยก็เลยอยากจะบอกว่าต้องเข้าใจไรเดอร์หน่อยนึง
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนไปวิ่ง Grab กัน ไปวิ่งกันเลย ก่อนที่เราจะเริ่มรับงานได้นะครับ เราจะต้องยืนยันตัวตนในระบบก่อน แล้วก็ส่งแบบประเมิน หลังจากนั้นเราจะมีสถานะออนไลน์ แล้วก็สามารถเริ่มงานได้เลยครับ แค่นี้เราก็สามารถเริ่มรับงานได้แล้วครับ ตอนนี้ก็ มืดละ ก็ยังไม่ได้งานกันเลย ผมก็เลยเอ่อเปลี่ยน location มาอ่าอยู่แถวๆร้านอาหารดูนะครับ ดูว่าเราจะได้งานกันหรือเปล่า โอเคครับ เดี๋ยวเราไปรอดูกันเลยครับ โอเคครับ หลังจากที่เราได้ออเดอร์แล้วเราก็จะไปรับเอ่อของให้ลูกค้า แล้วก็จะไปส่งให้ลูกค้ากันครับ ไปกันเลย ครับ หลังจากที่เราถึงร้านแล้วนะครับผม เราก็กดอ่าถึงร้านแล้วก็เอ่อทำการแจ้งคำสั่งซื้อนะครับผม ไป โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปรอข้างในร้านกันเลยครับผม แปดสองห้าครับ
ค่ะนี่ค่ะ
โอเคครับ นี่ได้แล้วครับผม แปดสองห้า ต่อไปนะครับผมเราก็จะต้องถ่ายยืนยันนะครับ ให้กับลูกค้านะครับ โอเค รับร้านแรกเสร็จนะครับ เราก็จะไปรับร้านสองกันเลยนะครับผม ไปกันเลยครับ ครับก็ตอนนี้ถึงร้านที่สองแล้วครับผม เดี๋ยวเราไปรับออเดอร์กันเลยครับ
นี่นี่
สามหกแปดครับ
สามหกแปดนะพี่
ขนมจีนขนมปังแล้วก็ปูม้าหมึก
เออ นี่นี่นี่ยำใช่ไหม
ครับ
ยำแล้วก็ขนมจีนแล้วก็ขนมปัง
ครับผม ครับ
โอเคลูก
โอเคครับขอบคุณครับ ครับก็ในกรณีที่เอ่อร้านค้าเตรียมให้เราก่อนแล้วนะครับ เราก็จะ อ่ากดถึงร้าน แล้วก็กดร้านค้าเตรียมให้เราก่อนแล้ว โอเคครับ ไปถ่ายรูปส่งของกันเลยครับ ครับนี่ครับผมก็คือรายได้ที่เราได้นะครับผม สี่สิบหก บาท แล้วก็กับ ยี่สิบสี่ เพชรครับ โอเค เดี๋ยวเราไปรอรับงานต่อไปกันเลยดีกว่าครับผม ตอนนี้ก็ประมาณสองทุ่มแล้วครับผมโอเคก็งานที่ผมได้นะครับก็จะประมาณนี้ครับผม เนื่องจากเอ่อมันไม่ใช่ที่ของผมนะครับผมก็คือผมเพิ่งมาวิ่งเอ่อที่มทสประตูสี่เอ่อครั้งนี้เป็นวันแรกนะครับผมจริงๆแล้วโซนที่ผมอยู่ก็คือจะเป็นอ่าโซนในเมืองแล้วก็โซนจอหอนะครับผมก็อยากให้ลูกค้าทุกคนเข้าใจนะครับผมว่างานของ Grab นะครับผมคือมันจะมีเอ่อเป็นงานซ้อนด้วยนะครับผมก็จะไปส่งช้าหน่อยนะครับผมจริงๆก็ทักคุยกับไรเดอร์ได้ตลอดนะครับว่าสถานะของเอ่ออาหารนะครับไปถึงไหนแล้วแบบนี้นะครับผมก็สามารถคุยกับไรเดอร์ได้ครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ